ปัญหามันอยู่ที่ มีคำถามมากเกี่ยวกับพระเพทราชา
ครับ
โดยภาพรวมเนี่ย บางคนก็บอกว่าพระเพทราชาดีบางคนก็บอกว่าไม่ดี บางคนก็รักพระเพทราชาบางคนก็เกลียดพระเพทราชาปัญหามันทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่เรื่องของการชิงอำนาจการเมือง เรื่องราวในพระราชพงศาวดารเนี่ย
ครับ
และ ในเอกสารต่างๆทั้งหมดมันมีอยู่โครงสร้างเดียวคือชิงอำนาจการเมือง
ชิงอำนาจ อืม
ที่เรารู้จักกันปัจจุบันว่า Game of Thrones คือพระเพทราชาเนี่ยในความรับรู้ทั่วไปนะหนึ่ง
อ่า
พระเพทราชาเป็นคนรักชาติ
เป็นคนรักชาติโอเค
รักชาติรักประเทศรักความเป็นไทยต่อต้านฝรั่งต่างชาติสองพระเพทราชาบ้าอำนาจ
อ่า อ่า จะยึดอย่างเดียวเลย
โค่นล้ม
อ่า
อำนาจของมันเนรคุณต่อพระนารายณ์เป็นพวกเนรคุณโหดร้ายทารุณ
อืม อืม อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งสองกลุ่มเนี่ย สำหรับผมนะ fake news คือเพราะทั้งหมดที่ได้มาเนี่ย อ่านมาจากพระราชพงศาวดาร
เออ
พระราชพงศาวดารที่อ่านเนี่ย มันแต่งใหม่ สมัยกรุงธนบุรีกับสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
แต่งใหม่ อืม
โดยเฉพาะราชวงศ์บ้านพลูหลวง
เพราะ เพราะอะไรฮะ ทำไม
เพราะเจตนาจะใส่ร้ายราชวงศ์บ้านพลูหลวงก็คือสร้าง fake news ใส่ราชวงศ์บ้านพลูหลวง ถ้าไปอ่านพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ไปอ่านตรงนี้เลยรัชกาลพระเพทราชาคุณจะเห็นว่าฉากแต่ละฉากเนี่ยเหมือนนิยาย
อืม
ผมยังเคยเอามาตัดต่อแต่งใหม่ตั้งตั้งหลายหนคุณขรรค์ชัยก็ตั้งชื่อเล่มให้ด้วยไอ้ประดาบก็เลือดเดือดนั่นแหละ
โอ้โห นี่ตำนานเลยเล่มนี้
เอามาจากพระราชพงศาวดารร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เอาไปเซ็น
คืออย่างนี้ไอ้ตอนเรื่องใส่ร้ายพระเพทราชา แล้วก็ยกให้การเสียกรุง ครั้งที่สอง สองสามหนึ่งศูนย์เนี่ยเป็นเรื่องของราชวงศ์บ้านพลูหลวงทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องใส่ร้ายและสร้าง ราชวงศ์บ้านพลูหลวงขึ้นมาจะใส่ร้าย กษัตริย์พระเจ้าแผ่นดินอยุธยาตั้งแต่พระเพทราชาลงมาจนกรุงแตกเนี่ย
อ๋อว่าทำให้
ใช้ไม่ได้ไม่ดีเป็นคนไม่ดี
ทำให้อยุธยาอ่อนแอ
ไม่มีฝีมืออ่อนแอทำให้เสียบ้านเสียเมือง เพราะฉะนั้น <coughs> มันทำให้คนประนามราชวงศ์บ้านพลูหลวงหมายว่ากษัตริย์หลายพระองค์นะครับ แม้กระทั่ง ส่งผลถึงสุนทรภู่
อ้าว เกี่ยวอะไรกับน้องผู้
สุนทรภู่ ก็อยู่ในคำบอกเล่าอันนี้ไงรับ fake news มาเหมือนกันไง ดูจากไหนดูจากนิราศพระบาทตอนหนึ่งสุนทรภู่จะไปพระบาทนั่งเรือออกจากกรุงเทพผ่านอยุธยาเขียนกลอนไว้ในนิราศพระบาทนะครับ พรรณนาดูอยุธยาเห็นอยุธยานะครับ กำแพงรอบขอบคูก็ดูลึกไม่น่าศึกไอ้พม่าจะมาได้
อ๋อ
ยังให้มันข้ามเข้าเอาเวียงชัยโอ้อย่างไรเหมือนบุรีไม่มีชาย
อืม
ก็เนี่ยเท่ากับประนาม
ราชวงศ์
กษัตริย์วงบ้านภูหลวง
อืม
ยังไม่หมด มันมีนิราศเมืองเพชรบุรีแต่ตัวเราเข้าใจได้ไต่ถามจึงแจ้งความเทือกเถาจนอวสานจะบอกเล่าเผ่าพงพวกวงวานก็เกรงท่านทั้งหลายจะอายครัน
โอ้
แต่ตัวเราเข้าใจได้ไถ่ถามคือรู้ก็เลยไปถามดู ว่าปู่ย่าตายายอยู่ตรงไหน จึงแจ้งความเทือกเถาจนอวสานก็รู้ตั้งแต่ต้นจนจบเป็นพราหมณ์มาอยู่ไหนบ้างมีอยู่ไหนบ้างบ้านอยู่ตรงไหนบ้างนะ
รู้อ่าว่า มาจากไหน
จะบอกเล่าเผ่าพงพวกวางวงวานท่านจะเขียนบอกให้หมด บอกลูกหลานทั้งหลายจะได้อ่านจะได้รู้
ว่าต้นตระกูลเรามาจากไหนอ่า
อ่า ก็เกรงท่านทั้งหลายละอายคันอ้าวแล้วมึงอายทำไมเออ
ไม่อายทำไมเออ
รอสี่เนี่ย <coughs> เขียนบอกเอาไว้ว่า มเหสีของสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ เป็นลูกสาวไปจากบ้านสมอพลือ ลูกสาวผ่าเมืองเพชรนั่นแหละไปเป็นพระพันวษาใหญ่กับพระพันวษาน้อยของพระเจ้าบรมโกศ
ก็มาจากเมืองเพชรเนี่ยตระกูลนี่แหละ
ก็มเหสีใหญ่กับมเหสีรองเป็น
อ่า
มาจากพราหมณ์สมอพลือญาติโกโหติเกลาชินิกุลของสุนทรภู่เขา
อืม
และพระพันวษาใหญ่มีพระโอรสพระพันวษาน้อยก็มีพระโอรส ก็ออกมาเป็นเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรมาเป็นพระเจ้าเอกทัตมาเป็นอะไรพระเจ้าอุทุมพร
อืมจะพาขึ้น ด้วยเหตุผลนี้
อ่ะสุนทรภู่บอกว่าอย่างนี้ก็เกรงท่านทั้งหลายและอายคันอายว่าทำให้กรุงแตกไอ้
อืมตอนโตคือ
fake news สำคัญก็ไอ้ตอนที่นี่ไง
ทำอะไร
ในพระราชพงศาวดารที่บอกว่าเมื่อพระเพทราชาเสวยราชใช่ไหมชาวสุพรรณก็พาพรรคพวกกันไปใช่ไหมไปเยี่ยม
อ๋อ
ไปไปถวายความจงรักภักดีใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
นี่ไงตรงนี้แหละ
อ๋อ
ที่บอกว่าดีพวกบ้านนอกไง ไปจากบ้านภูหลวงชื่อบ้านภูหลวงปรากฏครั้งแรกตรงนี้แหละ
ก็ในนี้
อ่า
อ่าโอเคโอเค
ก็คือหมายความว่าดูถูกอ่ะ ทำให้ตระกูลของพระเพทราชาเนี่ยเป็นชาวบ้านบ้านนอกไม่มี
เนี่ยมัน อืมเหมือน
อะไรไม่มีหัวนอนปลายตีนอ่ะ
เออ
แต่ความจริงไม่ใช่ไงมันตรงกันข้าม
ทีนี้ถ้าเรามองต่อไป ในตอนที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าจริงๆเนี่ยพระเพทราชา ในมิติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการชิงอำนาจทางการเมืองและคุณจิตบอกว่าเฮ้ยจริงๆไอ้เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องปกติเลยในสมัยอยุธยาเป็นเรื่องปกติที่ การแย่งชิงอำนาจเกิดขึ้นมีการฆ่ากันมีการ ขุนนางเก่าที่อยู่ในการเก่าก็ฆ่ากันหมดเป็นเรื่องธรรมดาเลยถ้าจะขยายความตรงนี้โดยโดยใช้หลักฐาน อ้างอิงเนี่ยเราเราจะอธิบายตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
มันเป็นเรื่องจริงที่พบอยู่ในหลักฐานนะครับ
อืม
เอาแค่ที่พงศาวดารตั้งแต่ฉบับหลวงประเสริฐ
ครับ
ซึ่งเป็นฉบับเก่าสุดและฉบับที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดเนี่ยนะครับ
อืม
หนึ่งนะ เพราะพ่อขุนขุนขุนหลวงพระง่วนะกษัตริย์สุพรรณเนี่ยไปครองอยุธยา ชิงราชสมบัติกับพระราเมศวรพระราเมศวรนี่โอรส สมเด็จพระรามาธิบดี
ครับ
สองพระราเมศวรโอรสพระรามาธิบดีเนี่ยพอพระง่วสิ้นพระชน ก็พระเจ้าทองรันครองราชต่อราเมศวรก็ยกพลจากลพบุรีมาชิงออกออกจากพระเจ้าทองรันจับพระเจ้าทองรันฆ่าโอรสพระง่ว
อืม
สามพระนครินทราชาธิราชจากสุพรรณ
อ่า
ยกไปยึดอำนาจพระรามราชาที่อยุธยา
ครับ
นะ สี่ ขุนวรวงศาชิงอำนาจจากทายาทสมเด็จพระชัยราชาห้าพระมหาธรรมราชา ชิงอำนาจจากพระมหินพระมหาธรรมราชาก็พระราชบิดาสมเด็จพระนเรศวร
พระนเรศวรอืม
ชิงอำนาจจากพระมหินทราธิราช หกพระเจ้าทรงธรรมชิงอำนาจจากศรีสวภาคเจ็ดพระเจ้าปราสาททองชิงอำนาจจากราชวงศ์เก่าแปดสมเด็จพระนารายณ์ชิงอำนาจจากน้องชายของพระเจ้าปราสาททอง ถึงจะมาถึงเก้าพระเพทราชาชิงอำนาจจากพระนารายณ์
อืม
และสิบพระเจ้าเสือถึงชิงอำนาจจากเจ้าพระขวัญ คือคนที่มีอำนาจเท่านั้นถึงจะชิงอำนาจกันได้ประชาชนเคยชิงอำนาจได้ไหมไม่มีทางกบฏมีเหตุการณ์เกิดขึ้นวงนอกเนี่ยชิงอำนาจไม่สำเร็จหรอกต้องวงในถึงจะชิงอำนาจกันเองได้วงนอกชิงอำนาจเนี่ยหนึ่งมีกบฏธรรมเถียรสองมีกบฏบุญกว้างไม่พอใจพระเพทราชาเป็นกบฏตายทั้งหมดเนี่ยมันเรื่องจริงเรื่องปลอมไม่ทราบ แต่อยู่ในพงศาวดารตั้งแต่สมัยกรุงอยุธยาไม่ใช่ฉบับรัตนโกสินทร์นะครับ
มีบันทึก ครับ
รอห้าทรงมีพระราชหัตถเลขาเอาไว้ผมจะยกให้ฟังนะครับ เมื่อพระเจ้าบรมโกศของราชเนี่ย
อืม
ขุนนางล่องแล่งหาคนที่มีความรู้เก่ามาทำราชการไม่ได้ พระเจ้าบรมโกศเนี่ยหลังพระเพทราชา
ครับ
ข้าราชการก็ล่วงโรยเบาบางเพราะฆ่ากันมาเสียหลายแผ่นดินแล้วนี่รอห้าบอกนะครับ หนึ่งทรงธรรมฆ่าขุนนางเก่าข้างแผ่นดินศรีเสาวภาคแผ่นดินพระเจ้าปราสาททองฆ่าขุนนางพระเชษฐา
อืม
แผ่นดินพระลายฆ่าขุนนางที่เป็นพวกเจ้าฟ้าชัยและพระศรีสุธรรมราชาพระเพทราชาฆ่าขุนนางแผ่นดินพระนารายณ์ เห็นจะเรียกว่าเกือบหมด
เกือบ
นี่รอห้าบอกนะพระเพทราชาฆ่าขุนนางแผ่นดินพระลายย่อยมาจนถึงตรีเมืองนครราชสีมาเห็นจะเรียกว่าเกือบหมด
นี่นี่ท่านท่าน นิพนธ์ไว้อย่างเงี้ย โอ้โห
แผ่นดินขุนหลวงเสือเห็นจะฆ่ามากเพราะมีคนนิยมเจ้าพระขวัญหรือพวกเจ้าพระยาพิชัยสุรินทร์จะเป็นขุนนางผู้อยู่ใครเป็นขุนนางอยู่ไม่ได้ แผ่นดินขุนหลวงท้ายสระเคราะห์ดีไม่ต้องฆ่าใครแต่ขุนนางแผ่นดินขุนหลวงเสือเห็นจะมีน้อยเพราะอยู่ในราชสมบัติน้อยตั้งไม่ทันตั้งไม่ได้ทัน อยู่ในราชสมบัติน้อย
อืม
มาถึงขุนหลวงบรมโกศชาววังหลวงเห็นจะตายเกือบหมดพระเพทราชาเองก็ชิงอำนาจไงต้องการชิงอำนาจ ถึงบอกว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่อง fake news ที่บอกว่ารักชาติท่านไม่ได้รักชาติก็ชาติมันยังไม่มีจะไปรักทำไมรักใครอะ
มี อืม
ถามว่าเกลียดฝรั่งไม่ได้เกลียดฝรั่งแต่เกลียดที่คนที่อารักขาพระนารายณ์อาจารย์นี้ที่อธิบายไว้ในการเมืองไทยสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ได้ครับ
พระนารายณ์เนี่ยเหตุที่ไม่อยู่อยุธยาต้องไปปร่างสร้างเมืองใหม่ที่ละโว
ไปอยู่ลพบุรี
นักอ่านักวิชาการอธิบายกันว่าหนีฮอลันดาหนีอังกฤษเพราะว่าต้องไม่ต้องการให้ยุโรปมายึดบอกไม่ใช่หรอกหนี
หนีไทยนี่แหละหนีกันเอง
หนีขุนนางอยุธยานั่นแหละ เพราะฉะนั้น สมเด็จพระนารายณ์ต้องใช้รอปภเนี่ย เป็นชาวต่างชาติพระเพทราชาก็เป็นส่วนหนึ่งของการชิงอำนาจมันก็ต้องเอาไอ้พวกริ้วล้อออกก่อนไอ้พวกที่แวดล้อมสมเด็จพระนารายณ์ออกก่อนเพราะต้องการยึดอำนาจจากพระนารายณ์
ฟอลคอนก็เลยโดน
อย่าลืมนะ พระเพทราชา ไม่ใช่ลูกพระนารายณ์ เขา
แต่มันก็มีข้อมูลว่าอ่ะหรือ
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้อง
อ่า
เพราะว่าแม่นมของพระนารายณ์เนี่ยคือแม่ของพระเพทราชา
มันเป็นอะไร อืมอืม
เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์คิดพระเพทราชาก็มีสิทธิ์คิดยึดอำนาจได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับเนรคุณหรือไม่เนรคุณตามที่ใครชอบไปกล่าวหาพระเพทราชามันเกี่ยวกับว่าอำนาจมันต้องยึดเอามาเป็นของตัวแค่นั้นเอง
แน่นอนว่าในการที่จะ ยึดอำนาจได้ในการจะครองอำนาจมาเป็นของตัวเองเนี่ยมันต้องมีการวางแผนใช่ไหม มัน
มียุทธศาสตร์
มันต้องมียุทธศาสตร์
มียุทธวิธี
อ่าซึ่งพระเพทราชาขึ้นมาได้แบบนี้มันก็ต้องมียุทธวิธี
คือกลุ่มที่ก่อการก็คือพระเพทราชาแน่นอนกับลูกชาย หลวงสรศักดิ์สร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มพลังต่างๆโดยเฉพาะทางด้านศีลธรรมเช่นพระสงฆ์พวกพราหมณ์ สองสร้างสถานการณ์
เอ้ยคุ้นๆสร้างสถานการณ์
ก่อความวุ่นวาย สร้างสถานการณ์ต่างๆนานาที่ไม่สงบอะ
เออเออเออ เออเออ
สร้างขึ้นเองทั้งนั้นแหละ
อ่า
แล้วก็สาม สร้างข่าวลือ
นี่ยุทธวิธีในอยุธยานะ
ใช่
ในสมัยอยุธยานะ
คือกลุ่มพระเพทราชาเองแหละสร้างเฟกนิวขึ้นมาเองแหละ
เออ
เพื่อให้ร้ายพระนารายณ์ไง
อ่าโอ้แต่ยุทธวิธีนี่มันก็คุ้นๆนะ อ่า
ทันสมัยเสมอ
<laughs>
การยึดอำนาจทันสมัยเสมอ
อ่า
โอเคไหม
อ่าอ่า
ถามว่ามีหลักฐานเหรอทุกคนก็รู้จักหมดแต่ไม่นึก ว่าเอ๊ะใช่เหรอ
อืม
เพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยาครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
อืมอืม
การให้ร้ายพระนารายณ์ในทางศีลธรรม ข้อความมันมีงี้นะ คือเดือนดาวดินฟ้าจะอาเพศอุบัติเหตุเกิดทั่วทุกทิสาร มหาเมฆจะลุกเป็นเพลิงการเกิดนิมิตพิสดารทุกบ้านเมือง พระคงคาจะแดงเดือดเลือดนกอกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลืองผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมืองผีเมืองนั้นจะออกไปอยู่ไพรพระเสื้อเมืองจะเอาตัวหนีพระการกาลีจะมาตีเป็นไส้พระธรณีจะตีอกไข้อกพระการจะไม่อยู่เกรียมกลมทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการปล่อยข่าวยังมีอีกนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ผู้มีศีลจะเสียซึ่งอำนาจนักปราชญ์จะตกต่ำต้อยกระเบื้องจะเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าอลอยนั้นจะถอยจมใครก็รู้จักดีนะครับ
อืมนี่แหละนี่แหละ ฟูลอยนี่แหละ อืม
ทั้งข้าวก็จะยากหมากก็จะแพงสารพัดจะแห้งแล้งเป็นท่วนที
อืม
จะบังเกิดทรพิษมิกสัญญีฝูงผีก็จะวิ่งเข้าปลอมพลนะครับหน้ากากก็จะแพงฝนก็จะแรงไปทุกทุกแห่งหน
เอ้ยเดี๋ยวหน้ากากจะแพงนี่ไม่น่าจะใช่ยุค
ตรงนี้ผมเพิ่มเอง ตรงนี้ผมเพิ่มเองมาได้
เออทันสมัยจริงๆหน้ากากก็จะแพงด้วยเออเอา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 
ทั้งหมดเนี่ย เป็นวิธีการให้ร้าย
ประเด็นที่เราจะคุย กันต่อในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ บ้านเดิมของพระเพทราชาหนึ่งแหละสองคือว่าแล้วบ้านภูหลวงเนี่ยที่เรียกชื่อราชวงศ์กันมาทีหลังเนี่ย ภูหลวงจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
พระเพทราชาไม่ใช่คนสุพรรณ เอาตรงนี้ก่อนเพราะพระเพทราชาเขาคนอยุธยา
เกิดที่อยุธยา
ผู้เกิดอยุธยา แม่เขาคนอยุธยาแม่นมของพระนารายณ์เขาเชื้อสายมาจากปราสาททองวงเก่านุ่น
โอเค
บ้านเดิมของพระเพทราชาเนี่ย ก็ทุกวันนี้ก็ที่เป็นไอ้วัดบรม
พุทธาราม
บรมพุทธาราม
อยู่แถวมหาลัยราชภัฏปัจจุบันเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาเรียกเออ เขาเรียกวัดกระเบื้องเคลือบอ่ะ
ครับ
อยู่แถวมหาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะทีนี้ปัญหาก็แล้วพ่อล่ะตรงนี้แหละครับไม่มีหลักฐานยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าฝ่ายพ่อเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นคนสุพรรณและดูแลเรื่องช้าง
กรมคชบาลเนี่ยนะ
กรมคชบาล นี่อันหนึ่งนะครับและอีกอันหนึ่ง น้องสาวคนหนึ่งนี่เอกสารของฝรั่งเขานะครับ เอกสารฝรั่งเขาบอกน้องสาวองค์หนึ่งของพระนารายณ์ไอ้ของพระเพทราชาเนี่ย
อืม
เป็นตำแหน่งศรีจุฬาลักษณ์
อืม
สนมเอกของพระนารายณ์
คือศรีจุฬามีบัญญัติใน
ตำแหน่งศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยเราเข้าใจผิดมานานว่าเป็นตำแหน่งสนมเอกของเป็นต้องต้องเป็นเชื้อสายราชวงศ์สุโขทัยมาจากสุโขทัยอยู่ในไอ้เรื่องนางนพมาศ
ในนี้ด้วย ลอยกระทง อืมยังไม่เกี่ยว
อาจารย์พิเศษเจียจันพงศ์เป็นผู้มาเอาหลักฐานมากางมาชี้ให้เห็นว่า
อยู่ในกฎหมายเลย
ไม่ใช่ ตำแหน่งศรีจุฬาลักษณ์นั้นเป็นตำแหน่งลูกสาวเจ้าเมืองสุพรรณ ซึ่งมันจะสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยยืนยันให้เห็นว่าพระเพทราชาเป็นเจ้านายชั้นสูง ไม่ใช่ลูกคนชนบท
ไม่ใช่บ้านนอกนะ
แบบที่พระราชมงศาวดารใส่ร้ายสร้างเฟกนิวให้เพทราชาเป็นชื่อตำแหน่งเจ้ากรมคชบาล
อ่า
แปลว่าราชาแห่งความรู้ที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์คนที่ควบคุมช้างได้เนี่ยเขาลือกันว่าต้องมีอาคม
อ่ะ
ต้องศักดิ์สิทธิ์ต้องขลัง ไม่งั้นคุมช้างไม่ได้ในสมัยโบราณนะครับและนี่ไงมันคือตำแหน่ง
ที่มันจะ
สมุหพระกลาโหม
อ๋อ
เสนาบดีกระทรวงกลาโหมล่ะคุมรถถังอ่ะในกฎมนเทียนบานนะ ชื่อตำแหน่งกรมนะอย่างมากที่สุดอ่ะหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ ตัวพิมพ์นะตัวพิมพ์นะตำแหน่งต่างๆแต่ละกรมแต่ละกรมแต่ละกองอย่างมากที่สุดไม่หน้าเดียวก็สองหน้า
อืม
สำหรับกรมนี้นะกรมคชบาลพระเพทราชาเนี่ยนะหกหน้า
โอ้โหเฉพาะชื่ออย่างเดียวนะ
หกหน้าตำแหน่งต่างๆแสดงคนจำนวนมากไง
ตำแหน่ง โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มาก คือท่าน
เนี่ยคือขุมกำลังกองทัพบกโดยตรงเลย
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง